มีหลายๆคอมเมนต์เม้นถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำเครื่องมานะครับพอไปทำเครื่องมาแล้วรถรอบเครื่องมันไม่นิ่งมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรและที่สำคัญนะครับเราก็ได้เจอ ปัญหานี้อยู่บ่อยๆนะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ว่านะครับ เราเจอปัญหาบ่อยๆนี้ก็คือรถนะครับเอาไป ทำเครื่องมาหลังจากที่ทำเครื่องมาแล้วนะครับ รถมันมีอาการเดินเบาไม่ได้นะครับติดยากนะครับแล้วเราก็มาทำการรื้อแก้ไขปัญหาหน้างานสิ่งที่เราได้เจอนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ สิ่งที่เราได้เจอนะครับก็คือเรื่องของวาล์วนะเรื่องของวาล์วปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของวาล์วก็คือ อ่าอย่างเคสเนี้ย นะครับอ่าเคสนี้ก็เป็นรถของเราเองนะอ่าวาล์ว ไอ ดี มันจมเห็นไหมวาล์ว ไอ ดี จมวาล์วไอเสียมันโผล่ดูจากขอบอ่าเราก็รู้แล้วว่าวาล์ว ไอ ดี มันจม แต่ทีนี้นะครับเวลาที่เราเอารถไปซ่อมมาจากที่อื่นนะไม่ได้ระบุสังกัดไหนนะแต่เราแก้งานอยู่บ่อยๆอ่ะคว้านมาอย่างดีเลยนะครับคว้านมาอย่างดีแต่ว่าเขาไม่ทำการบดวาล์วให้เลยนะครับเขาคว้านเปลี่ยนลูกสูบมาอย่างดีนะคว้านเปลี่ยนลูกสูบใหม่มาเลยนะครับแต่ว่าวาล์วเขาไม่แตะไม่ต้องเลยก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับสิ่งที่เราเจอก็คืออ่าไปทำเครื่องมานะครับอ่าอาจจะเป็นคว้านมาแต่ว่าน้ำมันเครื่องดำปีเลยไม่เปลี่ยนให้เขาก็มีกรองอากาศเดิมไม่เปลี่ยนให้เขาก็มี นะครับ ช่างมันก็มีหลายแบบคนที่มักง่ายก็คือมันจะมักง่ายจนเป็นนิสัยเลยแหละนะอ่าแต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องงานของเรากันบ้างนะ งานของเรานะครับ สิ่งที่เราได้เจอบ่อยๆนะครับก็คือจากคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกมาว่าหรือถอดเครื่องยนต์ลงนะครับถอดมาแล้วนะครับเช็คแล้วนะครับจะทำเครื่องนี่แหละเช็คแล้ววาล์วไม่รั่วนะครับแล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าวาล์วไม่รั่ว อ่าคุณวัดยังไงว่าวาล์วไม่รั่วเอาละนะครับ ในกรณีที่เราพูดถึงนี้นะครับอ่ะขออนุญาตทำการวางไว้ม่องนี้ก็แล้วกัน นะครับอ่า บางคนบอกว่าถอดออกมาแล้ววาล์วมันก็ไม่ได้รั่วนี่พี่จะไปบดมันทำไมนะครับนี่แหละนะครับเป็นสาเหตุนะครับของปัญหาที่ทำให้รถของเรานะครับไปทำเครื่องมาแล้วรอบเครื่องมันไม่นิ่งรอบเครื่องมันกลับพืออ่าเดินเดินไม่เรียบว่าง่ายๆสั้นๆนะ มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าวาล์วมันรั่วนั่นแหละนะแต่ว่าเช็คแล้วเขาก็บอก อ่ามันไม่รั่วจะไปบดทำไมนี่แหละนะครับคำคำคำนี้นะครับ อ่า ทีนี้ เอ่อเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับเดิมทีเครื่องยนต์ของเรามันหลวมใช่ไหมอ่าลูกสูบแหวนมันหลวมนะครับลูกสูบแหวนมันหลวมกำลังอัดมันน้อยนะครับกำลังอัดมันน้อย นะต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมลูกสูบแหวนมันหลวมกำลังอัดมันน้อยนะครับกำลังอัดที่น้อยมันก็เลยไม่อ่าไม่สามารถดัน ดันกำลังอัดย้อนออกทาง ไอ ดี ย้อนออกทางไอเสียได้ เพราะว่ากำลังอัดมันน้อยนะครับอ่าแต่ทีนี้พอเราไปทำการคว้านเปลี่ยนเบอร์ลูกสูบมาอ่ะ เอาเป็นเบอร์ลูกสูบที่ใหญ่ขึ้น คว้านใหญ่ขึ้นปั๊บนะครับกำลังอัดนะครับลูกสูบเยอะอ่าลูกสูบใหญ่กำลังอัดมันก็เยอะตาม ทีนี้นะครับในเมื่อกำลังอัดมันเยอะตามนะครับตามขนาดของลูกสูบวาล์วเดิม ทีนี้นะครับวาล์วเดิมที่คุณบอกว่ามันไม่รั่วมันไม่รั่วเนี่ยนะครับ มันเอาอ่ามันปิดกั้นกำลังอัดไม่อยู่นะครับมันปิดกั้นกำลังอัดไม่อยู่นะครับทุกท่านนะมันก็เลยกลายเป็นรอบเครื่องไม่นิ่งนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับอ่าผมเชื่อว่าหลายๆอ่าหลายๆคนน่ะลูกค้าหลายๆคนเจอแบบนี้ และผมเชื่อว่า ช่างหลายๆคนได้ยินคำคำนี้นะครับอ่านะครับก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะทำการตรวจเช็คให้ดูนะครับว่าอันนี้วาล์วนะครับวาล์วเราเรายังไม่ได้รื้อถอดนะอ่า เวลาเช็ควาล์วรั่วนะครับเวลาเช็ควาล์วรั่วเช็คแบบนี้ใช่ไหม อ่าเขาเช็คแบบนี้เขาน้ำมันเบนซินใส่ลงไปแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมตอนเนี้ยนะครับ เนี่ยคุณบอกว่ามันไม่รั่วเห็นไหมสักพักหนึ่งมันเยิ้มออกมาแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งมันเยิ้มออกมาแล้วเห็นไหม เห็นกันไหมนะอ่าสักพักหนึ่งมันเยิ้มออกมาเนี่ยเยิ้มออกมาให้เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยที่คุณบอกว่าไม่ต้องบดวาล์วหรอกวาล์วมันไม่รั่ว อันนี้ อันนี้เราได้เป่าเขม่าออกไปส่วนหนึ่งแล้วเขม่ามันเลยไม่ อ่ามันก็เลยไม่ไม่ซับเอาน้ำมันนะแต่ถ้าคันไหนเนี่ยเราไม่ทำความสะอาดตรงเนี้ย ขี้เขม่ามันจะซับเอาน้ำมันทำให้เรามองไม่เห็นว่าอ่าวาล์วมันรั่วนะอันนี้รั่วทั้งไอดีทั้งไอเสียนะครับอ่าตรงนี้แหละนะครับ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและหลายๆคนมองข้ามนะครับในเรื่องของการทำเครื่องแล้วบดวาล์วนะครับทุกท่านนะอ่านี่แหละนะครับเห็นไหม หลายคนบอกว่าไม่ต้องบดก็ได้วาล์วอ่ะทำแค่ลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับอย่าไปมักง่ายขนาดนั้นนะครับอ่าอย่างเช่นเคสนี้เห็นไหม ยิ่งทิ้งไว้นานมันก็ยิ่งเยิ้มออกมาเยอะนะครับเวลาเราดูวาล์วอ่ะ ดูนานๆอย่า อย่าเทปุ๊บแล้วก็ดูดูแล้วก็อ่าเทน้ำมันทิ้งไม่ได้เราต้องดูนานๆนะครับอันนี้เห็นไหมสักพักหนึ่งมันออกมาเต็มวงเลย แรกๆมันออกมาเฉพาะมุมนี้นิดเดียวแต่ถ้ามันมีเขม่าเนี่ยโอ้โหเขม่ามันดูดเอาน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับอ่าอันนี้แหละนะครับอ่าหลายๆคนบอกว่าเออหรือเครื่องวาล์วมันไม่รั่วไม่บดก็ได้นี่แหละนะครับปัญหาที่ทำให้รถมันเดินเบาไม่ได้นะครับอ่า อ่าเดินเบาไม่ได้บางส่วนแล้วก็บางส่วนนะครับรอบเครื่องมันไม่นิ่งนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะว่ากำลังอัดมันไม่คงที่นั่นเองเอาละนะครับในคลิปนี้ก็เล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้เดี๋ยว เรายังมีเรื่องของวาล์วนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องอีกประมาณสองคลิปสามคลิปก็ติดตามกันต่อไปนะครับทุกท่านนะ